สรุปเคาะเคาะแล้วหายว่ะคลิปนี้ออกมาก็คือจะว้า โอ้ยช็อกรับต้นคลิปเลย จริงจังปะ เย้สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ทุกคนอยู่กับฟุกในช่องสิวรุนครับแล้วก็วันนี้เลิกงามยามดีเพราะว่าฟุกได้บั้มมาแล้วนะครับวันนี้ฟุกจะมาแกะบั้มมาลุ้นการ์ดกันแต่ว่ารอบนี้ไม่ได้เยอะมากเพราะว่าที่กดสั่งมาเองแบบส่งตรงมาที่บ้านนะมีแค่ของ K-Town กับของ ซิก เค หรือ เค ซิก อะไรสักอย่างเท่านั้นเองก็ประมาณแค่เออบั้มสามสีอะมีแค่เวอร์ละอย่างละสองบั้มอะก็เป็นหกบั้มใช่แล้วก็คิดคีโน่เนี่ยหนึ่งบั้มแต่ว่าแอบลุ้นเหมือนกันเพราะว่าอันนี้ของ K-Town แบบ กล่องแอบเป็นรอยแล้วก็อันนี้ของ ซิก เค นะจ๊ะทุกคนคือรอบนี้ขอไม่ไม่เปิดยันอะไรแล้วกันแต่ว่าขอขอเรียกหน่อยละกันเป็นแบบจองอู จองอู ลุ้นเหมือนกันเพราะว่าเห็นหลายคนบอกว่าพอบั้มมันเป็นแบบนี้แล้วมันจะบอบบางมากขึ้นนะทุกคน มาลุ้นการ์ด K-Town กันคือการ์ด K-Town อ่ะสวยมากจะบอกว่ารอบนี้การ์ด K-Town แบบสวยอ่ะอันนี้เป็นโปจ้าใส่กระบอกมาเรียบร้อยแต่ว่าไม่มีที่ปิดเหมือนเดิมอุ้ยแย่แล้วโป๊ตเป็นงี้อ่ะมันยับอ่ะมันไม่มีที่ปิดมาเนี่ยมันเป็นรอยยับอ่ะคือดีนะของ ซี เค ฟุกก็สั่งโป๊ตมาเพราะมันมีให้เลือกใช่ปะนี่อันนี้เป็นคีโนะแล้วก็เจ้าสามสีหมดแล้วมีแค่นี้มีความแบบ หนักหน่วงมาเหมือนกันโอเคต่อไปนี้เป็นของ ซิก เค นะจ๊ะ ซิก เค กล่องมาเหมือนเดิมเลยรอบที่แล้วก็เป็นกล่องยาวๆแบบนี้ เอออันนี้คือข้อเสียของ ซิก เค นะก็คือโป๊ตเขาไม่ได้ใส่กระบอกมาแต่ว่าเขาก็แบบอัดแน่นมานะแต่ว่าก็มีรอยนิดนึงนี่โป๊ตมีรอยนิดนึง เออแต่รอยยังน้อยกว่าของ K-Town อีกขนาดไม่มีกระบอกอะแต่ว่า ซิก เค รอบที่แล้วก็เป็นแบบนี้แหละเขาไม่มีกระบอกให้แล้วก็นี่สามสีมาแบบนี้เห็นปะคือของเขาจะแพ็คมาแบบว่ากล่องเขาอะพอดีแต่ว่า bubble น้อยแต่ว่าเขาก็พยายามแปะเทปมาให้นะให้มันไม่ขยับอะให้มันขยับน้อยที่สุดอะ นี่การแถม ซิก เค ดีมากเลยอะโอ้บั้มส้มสีสวยมากขอดูตำหนิก่อน
รอดหนึ่งนี่ก็รอดนะคะทุกคนบัมนี้รอดจ้า
ของ K-Town เนี่ย bubble หนานะหนาตลอด เนี่ย bubble แบบดีมากอุ้ยเห็นการ์ดสุ่มแล้วอะเดี๋ยวปิดไปก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังไม่อยากดูยังไม่อยากเห็นเออปิดไปก่อนเนี่ย bubble หนามากแต่ว่าด้วยความที่เขาจะชอบใส่กล่องมาแบบหลวมๆอะมันก็เลยกระแทกไปกระแทกมานี่อันนี้เป็นบั้มคีโนะนะครับ สั่งมาหนึ่งบั้มจาก K-Town เท่านั้น
รอดจ้าไอ้เว้ยอันนี้รอดเหมือนกันอุ้ยโชคดีนะเนี่ยแค่นี้ก็รู้สึกโชคดีแล้วอ่ะอุ้ยรอดรอดรอด
รอดจ้านี่ทั้งหมดเท่านี้เท่านั้น สวยมากแค่นี้ก็สวยแล้วทุกคนเรามาดูอันนี้ก่อนดีไหมคือพอเห็นแล้วอ่ะไม่น่าแบบเอาไปลงขายเลยอันนี้คือการ์ดแถมของ ซี เค Shop นะครับคือ mood tone รอบนี้รูปสวยมากมากๆบอกเลยว่ามากๆนี่คนแรกจีฮุนใช่ไหมสวยมากอ่ะ รูปแบบดีมากอ่ะมาชีมาชีปะเนี่ย อันนี้ใครเอ่ยโยชิพี่เสือใช่ไหมเออใจยอก โดยองดูดิรอบเนี้ยคือรูปดีมากทุกคน นี่นี่อยู่นี่นี่อันนี้ใครเอ่ยพี่ซอก อุ้ยน่ารักอะรูปน่ารักมากมีการ์ดรวมด้วยตอนแรกคิดว่ามีแค่สิบสองใบ อันนี้ใครเอ่ยจุน เยดัมจองฮวานแล้วก็ อาซาฮีอาซาฮี เฮ้ย จริงจังปะจริงจังปะ จริงจัง เฮ้ยมีการ์ดรวมด้วยแต่ว่าทำไมไม่มีจองอู เฮ้ยเอา งงอ่ะก็คือเขาบอกว่ามันมีสิบมันมีเซตหนึ่งใช่ปะคือซื้อเซตหนึ่งจะได้อันเนี้ยสิบสองอันแล้วตอนแรกเราก็คิดว่าเออสิบสอง member ไงแต่ว่าเนี่ยมันมีรูปรวมมาด้วยเราก็เลยคิดว่ามันจะได้สิบสามใบเฮ้ยอันนี้ช็อกเลยอ่ะแล้วขาดจองอูด้วยอ่ะเฮ้ยแรงมากแกแรงมากเลยอ่ะงงเลยอ่ะเฮ้ยมีใครเป็นแบบนี้ปะงงอ่ะแรงอ่ะแล้วซวยที่เป็นจองอูอ่ะมาลุ้นอันนี้ดีกว่ามาลุ้นเคทาวดีกว่ามาลุ้นเคทาวดีกว่ามาลุ้นเคทาวดีกว่าเคทาวสั่งมามันก็ได้สามอันใช่ปะใครอ่ะใครอ่ะใครวะเนี่ย โอ้พี่ซอกอันนี้ใครเอ่ย อาซาฮี อาซาฮีรูปนี้น่ารักจังเลยอ่ะ แล้วก็ haruto ยังช็อกไอ้นี่อยู่เลยอ่ะทำไมทำไมทำคลิปแล้วช็อกตลอดเลยอ่ะอุ้ยอันนี้อาซาฮีแบบรูปดีมากเลยอ่ะ เอออันนี้การ์ดเคทาวอาซาฮีรูปดีมากเป็นแบบเคลือบด้านของซีเคจะเป็นเคลือบแบบมันๆหน่อยเอ้ยอันนี้เป็นการ์ดด้านสวยมากนี่ข้างหลังก็เป็นแบบนี้ เก็บจ้าไม่ขายอุ้ยรูปดีมากเลยนะอุ้ยการ์ดดีอ่ะการ์ดเคทาวรอบนี้ดีมาก อันนี้ haruto haruto อ่าข้างหลังก็เหมือนกัน เฮ้ยเออรอบนี้เคทาวการ์ดดีอ่ะเออพอมันเป็นแบบว่าเป็นแบบด้านมันก็จะได้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่งนะนี่พี่ซอก น่ารักอ่ะเออการ์ดด้านมันก็น่ารักดี
แต่ว่ายังช็อกที่จองอูหายไปอยู่ตรงไหนหรือเปล่าจองอูหายจริงๆนะไม่มีจริงนี่ซองหมดแล้วนะเอ้ยมันไม่ติดกันเนาะเออสิบสองใบจริงๆสิบสองใบแบบแบบ แบบเมนหายอะ
มาแกะอะไรก่อนดีขอแกะคีโนะก่อนละกันมีอันเดียวโอ้ยช็อกรับต้นคลิปเลยตอนแรกว่าแบบตื่นเต้น energy ไม่แล้ว <laughs> ขอโทษด้วยนะคลิปนี้แบบเศร้าไงสรุปเคาะเคาะแล้วหายว่ะคลิปนี้หายแบบตกใจไงเพราะเราคิดว่าเออไม่หายอันนี้คือหายแบบผิดพลาดหรือเปล่า ไม่ได้หายเพราะว่าลุ้นแบบไม่มีอ่ะนี่อันนี้บัมคีโนะสวยมากสวยงามมาก น้ำหนักเบามากบอกบอกเลยว่าเบามาก แทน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 อ่านี่เป็นคิดอัลบั้มแบบนี้ อันนี้เป็นใบอะไรเอ่ยเว้ยเห็นแล้วอ่ะอ๋อเขาก็จะเป็นเหมือน วิธีใช้ต่างๆนานา นี่เขาก็เป็นแบบคู่มือเนาะใช่ป่ะอ่าเขาก็จะเป็นคู่มือมีคู่มือมาให้ นี่เจอแล้วเจอแล้วอ่า keyring เป็น haruto keyring เป็น haruto แบบนี้ อ๋ออันนี้แอร์คิดตัวแอร์คิดก็จะเป็นอันนี้เขาบอกว่ามันสุ่มด้วยไม่ใช่หรอ ใช่ไหมนี่เป็นรูปนี้เป็นสามคนนี้เป็น unit นี้ เห็นไหม นี่เป็นสามคนนี้มีใครเอ่ย haruto เยดัมจีฮุนใช่ไหมเอออันนี้มันก็แบบสุ่มไปอีกเป็นสุ่มในสุ่มในสุ่มไปอีกเออน่ารักอ่ะนี่เขามาเป็นแบบเนี้ย น่ารักมากนะจ๊ะทุกคนอันนี้เป็นอ๋อเป็นแบบรูปรวม แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบเรียงคนใช่ไหม ข้างหลังก็จะจะเป็นเนื้อเพลงหรือเปล่าเออข้างหลังจะเป็นเนื้อเพลงแล้วก็เป็นแบบ เป็นเรียงคนแบบนี้ น้องโฟกัสไหมเนี่ย เอออันนี้ก็คือได้สิบสองคนอ่ะสิบสอง สิบสอง track สิบสองเพลงใช่ไหม ประมาณนี้ประมาณนี้ เอออันนี้น่ารักอ่ะ เออบั้มคิดน่ารักมาก อันนี้เป็นอะไรเอออ๋อแผ่นเปล่าบั้มคีโนะเนี่ยก็คือจะมีสุ่มแค่ตัวคีโนะข้างในกับกับ keyring ใช่ไหมแค่นี้ประมาณนั้นอันนี้ไม่ได้เร้าใจอะไรขนาดนั้นเพราะที่เร้าใจสุดๆก็คือบั้มสามสีนะจ๊ะมานี่คือชอบที่เขาที่สันปกเขาเรียงกันแล้วมันจะได้เป็นรูปแบบนี้ เออน่ารักเนาะเซตแรกคือเริ่มที่บั้มน้ำเงินก่อนดูดินะสวยมาก พอถอดออกมาแล้วอีตรงนี้มันก็จะออกมาฝั่งนี้ โอ้แอบเขรอะเหมือนกันนะเนี่ยแทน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 เปิดมาก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็ขอดูแผ่นซะหน่อยอ๋อแผ่นก็น่าจะเป็นรูปเดียวกันป้าแต่ว่าแค่คนละสีเฉยๆ ประมาณนี้ประมาณนั้นอันนี้เป็น photobook สีสวยมากเลยอะ ว้ายซองวาน photobook ก็จะเหมือนสามเวอร์ก็คือรูปจะไม่เหมือนกันเดี๋ยวฟูจะเปิดแบบดูให้แบบเร็วๆประมาณนี้นะครับไปดูของไปดูคลิปอื่นก็ได้ครับ
ไม่ได้แบบมาตั้งใจรีวิวอะไรขนาดนั้นล้ำลึกขนาดนั้นเพราะว่าเห็นมีคนลงไว้แล้วคนเกาหลีคนไทยอะไรอย่างงี้พี่แพทก็ลงไว้แล้วแบบเปิดให้ดูทุกหน้าเลยนะ
อันนี้ก็น่าจะเป็นของสุ่มปะคือแผ่นมาอยู่ข้างหน้าเลยอะแล้วก็เป็นของสุ่มข้างในข้างในก็เป็นแบบนี้แล้วอะไม่มีอะไรแล้วอะก็คืออันนี้คือใส่มาเพื่อเป็นของสุ่มนี่อันนี้ได้มาก็คือเป็นของจองวานจ้าเก็บสิจ้าแต่ว่าถ้าเปิดมาคือมันก็จะเห็นเลยอะว่าได้อะไรบ้างอุ้ยอ๋อได้อันนี้มาก่อนนี่สติกเกอร์ใช่ปะสติกเกอร์รอบนี้เป็นงี้ น่ารักนะเนี่ย อะไรก่อนดีอะทำตัวไม่ถูกอะแต่ว่ารอบนี้ดีมันจะได้ไม่เป็นตำหนิไงเอา baby card ก่อนเป็นใครอะอันเนี้ยอันนี้คือใครอะอ๋อมาชิ เออจำไม่ได้จริงๆได้มาชิมาหนึ่งอันอันนี้แล้วก็การ์ดขูดนะจ๊ะอ่านี่เป็นมาชิว้าย เห็นแล้วว่าเห็นแล้วอันนี้ได้มาชิมาหนึ่งอันจากบั้มฟ้านะได้แจยอกด้วย นี่ได้แจยอกด้วยตัวเสียงหายเลยได้แจยอกด้วยแล้วก็อันนี้เป็น เอ อาร์ card ใช่ไหมนี่แล้วก็อันนี้ได้เป็นเอออาซาฮีมาโอ้ยได้แจยอกมาตั้งอันนึงเนี่ยอันนี้เป็น unit โดยองมาชิฮยอนซอก เป็นโพลารอยด์ unit นะจ๊ะโปสโฮโลแกรมได้จองฮวานมา โอ้ยไฟมันแรงไปหน่อยนะขอโทษแล้วก็อันนี้อุ้ย จริงปะ อันนี้คือครบเลยเหรออุ้ยอันนี้ดีอ่ะอันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดีเออเพราะมันได้ครบเลยสิบสองคนเป็นเนื้อเพลงใช่ไหม เอออันนี้ดีแล้วคืออันใหญ่มาก อุ้ยอันนี้คุ้มค่ามาก โอ้ยน่ารักอ่ะอุ้ยอันนี้ดีอ่ะ แต่ละเวอร์เหมือนกันหรือเปล่า อันนี้เป็น เวอร์ฟ้านะจ๊ะ อ่าเป็นประมาณนี้ สิบสองคนเฮ้ยอันนี้ดีอ่ะคืออยากให้ดู detail ของแฟ้มอันนี้มากเลยมันแบบน่ารักอ่ะดูดิ เนี่ยน่ารักมาก เออข้างหน้าก็เป็นรูปไอ้นี่จองฮวานอันนี้เป็นที่ วาง เอ อาร์ ใช่ไหมอ่าใช่ก็ให้วาง First Edition เป็น เอ อาร์ card วางรวมกันแล้วก็สแกนมันก็จะได้เป็นรูปรวมขึ้นมาแบบนั้นแบบนี้อุ้ยน่ารักอ่ะจะมีจองอูมาหาไหมเนี่ยแต่ว่าแจยอกรูปนี้น่ารักมากนี่อันนี้ก็เป็นฟ้าเป็นเวอร์ฟ้าเหมือนกันนะครับทุกคนปึ๊บอุ้ยเป็นพี่ซอก เป็นพี่ซอกมานี้ใน photobook ไม่มีอะไรแล้วเนาะคือบั้มรอบเนี้ยดีมากเพราะ photobook ก็คือเล่มเท่านี้แล้วอ่ะอันนี้ดูดูแพงไปเลยก็สติกเกอร์ฟ้ามานี้อุ้ยตายแล้ว นี่มางี้มางี้อันนี้การ์ดใครเอ่ยเราจำรูปตอนเด็กใครไม่ได้เลยอะบางเยดามอันนี้เป็นเยดามก็ยังไม่ซ้ำเนาะ โอเคอันนี้เป็นเยดาม การ์ดคูดอันนี้การ์ดคูดลุ้นลุ้นใครเอ่ย haruto haruto มาหนึ่งเซลฟี่ป่ะใช่ไหมอันนี้คือการเซลฟี่ใช่ไหมใครอะอุ้ยน่ารัก โดยองน่ารักมากน่ารักมากน่ารักมากโดยองน่ารักมาก น่ารักมากอุ้ยใบนี้น่ารักมากเลยอ่ะอุ้ยใบนี้น่ารักจริงๆแล้วก็เหลืออะไร เอ อาร์ เอ อาร์ การ์ดได้ของโอโยชิ เออคือจะบอกว่ารอบนี้การ์ดดีมากไม่รู้ว่ากล้องโฟกัสหรือเปล่าไม่แน่ใจอ๋อ unit ไม่ซ้ำ unit ไม่ซ้ำอยากเก็บอันนี้ให้ครบเหมือนกัน unit ให้ครบอ๋อนี้ haruto มาเออประมาณนั้นข้างในก็น่าจะเหมือนกันอ่ารูปอันนี้ก็เป็นแบบรูปเนื้อเพลงอะไรอย่างนี้ก็จะเหมือนกันเอาบั้มชมพูก่อนโอ้ไม่ใช่บั้มชมพูบั้มส้มเป็นสีส้มสีพีชงี้ดูแผ่นซะหน่อยเอาอันนี้ออกมาก่อน วิถ้าออกมาก็คือจะว้า แจยอกมาเจอแจยอกเลยเจอแจยอกเลยพอออกมาก็เจอแจยอกเลยอยากกรี๊ด อ่าแผ่นรูปเหมือนกันนะครับแต่ว่าแต่ว่าคนละสี เห็นไหม photobook ก็ไม่เหมือนกันจะไม่เหมือนเวอร์ฟ้าเปิดดูแบบรวดเร็ว ไม่เหมือนกัน คือช่วงนี้แบบคลั่งรักแจยอกมากอะมา แทแดนแล้วก็สติกเกอร์ร่วงออกมาก่อนอะไรเอ่ยยังไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้เพราะว่าตาไม่ดีต้องมองในกล้องนี่สติกเกอร์ อุ้ยเจอฉันเจอจองอูแล้วอันนี้การ์ดขูดฉันได้จองอูแล้วนี่เจอจองอูแล้วได้ อาร์ จองอูมาแล้วหนึ่งอัน ใช่ไหมเขาเรียกการ์ด เอ อาร์ ก็การ์ดการ์ด first นั่นแหละเป็นการ์ด first ได้จุนด้วยอุ้ยจะบอกว่าเวอร์เนี้ยก็สวยที่เป็นแบบว่าที่เป็นที่เป็นโทนน้ำตาลอะสวยมาก แล้วก็เซลฟี่โอ้ยโอ้ยน้องไม่มา เซลฟี่เยดัมเฮ้ยพอเรายังไม่ซ้ำเลยนี่ได้จองอูแล้ว โอ้ยจะได้ไม่ต้องไปตามหาเก็บไม่ต้องไปตามหาซื้อถ้าได้ครบอ่ะโอ้ยดีใจจังนี่ได้ใครเอ่ย จองวานจองวานจองวาน การ์ดเนื้อเพลงอันนี้ที่มีสิบสองคนอ่ะก็คือรูปเดียวกันรูปเหมือนกันหมดเลย ทั้งสามเวอร์สามสีแต่อันนี้ไม่เหมือนกัน น่าจะไม่เหมือนแค่ข้างหลังแหละเออตัวสแกน เอ อาร์ เออข้างหลังก็คือไม่เหมือนกันแยกอันนี้เป็นของเวอร์ส้มอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นอันนี้รูปเด็กใครเนี่ยจำไม่ได้อ่ะใครเอ่ย อาซาฮีน่ารักอ่ะ แต่ว่าจำน้องไม่ได้จำหน้าน้องไม่ได้
คือรอบเนี้ยก็จะมีสรุปว่าก็คือที่จำได้นะก็คือรูปเซลฟี่กับรูปคอนเซปต์อะแบบแยกสีว่าบัม เวอร์ฟ้าจะเป็นอีกแบบนึงเวอร์ส้มจะเป็นอีกแบบนึงเวอร์เขียวจะเป็นอีกแบบนึงก็คือเป็นเซลฟี่กับคอนเซปต์อันนี้
เป็นเรียกสีชมพูตลอดเลยอะฟุกติดเรียกอันนี้ว่าสีชมพูมันเหมือนชมพูมันเป็นสีแบบสีพีชเนาะอืม อยากตีตัวเอง เปิดมาก็จะยังไม่เจออะไรใครเอ่ยมองไม่เห็นน่ะอาซาฮี แทนแทแดนอ๋อนี่อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์การ์ดสุ่มอันนี้เป็นใครอ่ะพี่ซอกโอ้ยอันนี้ยังไม่ซ้ำเลยนะเป็นพี่ซอก และ รูปเด็กอันนี้ใครมีหลายอันจนจนลืมอันนี้เขาแบบให้ลุ้นนะอันนี้เขาแบบให้ลุ้นเขากลับด้านมาให้อย่างนี้แต่อ๋อแต่เห็นชื่อแล้วว่าเป็นโยชิอุ้ยน่ารักมาก โยชิน่ารักมากเลยอ่ะรอบนี้พอผมสีเนี้ยแล้วน่ารักมากอันนี้ใครเอ่ยจีฮุนเนี่ยการ์ดโทนน้ำตาลอ่ะสวยมากจะบอกอันนี้หุยอันนี้ฟุกได้ไม่ซ้ำเลยดิใช่ปะ unit อ่ะโอ้โชคดีมากเลยอ่ะครบแล้วจ้าส่วนอันนี้เป็นพี่ซอก ได้จองอูมาใบเดียวเองนะเนี่ยเออ baby card ก็ยังไม่ออกมาเลยอ่ะจองอูต่อไปบั้มเขียวจ้า อุ้ยสีเขียวข้างในสวยอ่ะชอบอ่ะนี่ข้างในเป็นงี้แต่ว่าเขียวโทนเขาแบบไม่ซ้ำกันเลยอ่ะคือสีเขียวเหมือนเขาคุมโทนยากเหรอหรือว่ายังไงคือโทนแผ่นโทน photobook โทนกล่องอะไรเงี้ยดูเป็นคนละโทนอ่ะเออน่าจะคุมยากเบาๆโอ้ยจุนได้จุนมานี้ นี่ได้เจ้าจุนมา แทแดน สติกเกอร์สติกเกอร์สีสองสีเขียวสวยอยู่นี่ Find Your Treasure สติกเกอร์ของสีเขียวก็จะเป็นประมาณนี้ ประมาณนี้ประมาณนั้นการ์ดขูด แล้วก็นี้ได้จีฮุนมา อันนี้ใครเอ่ยจุนก็มาโอ้ยมันมัน เราชอบคอนเซปต์เวอร์ส้มอ่ะฟุกอ่ะชอบโทนสีน้ำตาลมันสวยมากอันนี้ได้อาซาฮีมา ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้เหมือนน้องวาดเองวะได้ unit นี้มา อันนี้ได้ เยดาม แล้วก็อันนี้เป็น เอ อาร์ ข้างหลังก็จะเป็นสีเขียว รูปเด็กแอบเอียงด้วยอันนี้ baby card ของโอ้ยพี่ซอก baby card พี่ซอก น่ารักจัง ส่วนการ์ดเนื้อเพลงก็ รูปเดียวกันนะครับทุกคนนี่รูปเดียวกันจองอูมาอันเดียวเองป่ะ บั้มสุดท้ายแล้ว คือจริงๆอ่ะสั่งไปเยอะมากแหละแต่แบบว่าคืออันนี้เป็นแบบว่าที่ส่งตรงมาหาตัวเองไงอันอื่นก็แบบหารกับคนนู้นคนนี้โอ้ยเยดัมนี่ได้เยดัมมาเหมือนจะยังไม่ได้เลยเปล่าอันเนี้ยใช่ไหมอันเนี้ยไม่แน่ใจว่าเขามีกี่แบบอะเพราะว่าข้างในอะสีมันจะตามของอัลบั้มไงเยดัมมาอันนี้อุ้ยอันนี้รูปใครนะ รูป baby ใครนะนี่จองฮวาน เหมือนรูปเหมือน baby card ฟุกจะได้เยดัมซ้ำมาอันหนึ่งเนาะไม่เป็นไรนี่ก็เป็นสติกเกอร์มางี้การ์ดขูดเดี๋ยวไปขูดดีกว่าขอขูดซะหน่อยเถอะเนาะเป็นคอนเซปต์ยังไงก็ไอ้นี่มาแล้วจีฮุน อันนี้เอิ่มเอิ่มมาชิ <laughs> ลืมลืมไปชั่วขณะหนึ่งอันนี้อาซาฮี โอ้ยอันนี้ได้มาเยอะมากเลยนะเนี่ยอันเนี้ย เออได้อันนี้มาเยอะมาก ใครเอ่ย อุ้ยจองอูมา โอ้ยอย่างน้อยก็น้องมาเด้ออย่างน้อยก็น้องมานะจ๊ะ มันก็มาบ้างเว้ยหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วมีแค่นี้นะครับทุกคนเดี๋ยวฟุกขอไปขูดการ์ดก่อนเดี๋ยวกลับมาดูกันว่าอืมได้อะไรบ้างไหมนะครับทุกคน นี่ฟุกไปขูดมาแล้วนะครับก็คือเป็น sorry หมดเลย ขูดแค่แบบแค่ตรงนี้อะแค่ให้มันเห็นตรงนี้อะแต่คือจริงๆอะทุกคนถ้าว่างก็คือขูดให้หมดนะเพราะว่า detail ข้างในอะมันไม่เหมือนกันนะครับทุกคนเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูก่อนว่าได้อะไรบ้างยังไงบ้างภาพรวมยังไงบ้างนะครับโอเคไหมโอเคไปดูกัน นี่ที่ได้ทั้งหมดประมาณนี้ประมาณนี้นะครับทุกคน นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็ยังดียังมีจองอูบ้างมีแจยอกมาหาบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างงี้นะ ดีใจอะที่อันเนี้ยมันครบแบบครบครบสี่อันสี่แบบอะเออเพราะว่ากะว่าจะเก็บให้ครบไง ใช่ไหม แล้วก็อันนี้เป็นการ์ดแถมอันนี้ของคีโนะเป็นโตะเลยอะโตะกับซอกมาหาเยอะอยู่นะเนี่ย แล้วก็นี้ที่เจ็บช้ำที่สุดแม่งให้มาสิบสองใบได้ไง แล้วขาดจองอูได้ไงคือยอมขาดการ์ดรวมดีกว่าแต่ขอจองอูได้ไหมหรือขาดคนอื่นได้ไหมเศร้าอ่ะ ประมาณนี้จ้า โอเคมาปิดคลิปกันดีกว่านะครับทุกคนก็คือมาแกะให้ดูกันแค่นี้เล็กๆน้อยๆเพราะว่าอันนี้คือสั่งเองแล้วมันได้เร็วไงใช่ไหมอย่างอื่นที่แบบผ่านการ์ดอะไรเงี้ยมันยังมาไม่ถึงโอเคไหมทุกคนแล้วโฟก็ไปเช็คมาแล้วว่าไอตัวที่เป็นแฟ้มอันเนี้ยเป็นแฟ้มอันเนี้ยเออมันมีทั้งหมดคือแต่ละคนเขาก็จะมีแค่เวอร์เดียวแต่คือข้างในอ่ะมันก็จะคนละสีกันนะครับทุกคนเออ ต้องเก็บ ไหมต้องเก็บแยกไหมต้องมีคูณสามไหมที่เป็นรูปข้างหน้าเหมือนกันอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนก็คือประมาณนั้นมีแค่นี้แต่ว่ารอบนี้เหมือนแบบก็ยังมีจองอูมาหาบ้างมีแจยองมาหาบ้างอะไรก็โอเคก็พอใจเพราะว่าจำนวนก็ประมาณนี้แล้วคือของรอบเนี้ยของบั้มข้างในอ่ะตั้งแต่ข้างนอกแหละคือข้างนอกก็สวยเนี่ยพอวางเรียงกันแล้วดูแบบสวยมากของข้างนอกก็สวยคือ detail ดีกว่านี้ก็แล้วว่าเนี้ยดูแบบเขามี detail มีอะไรเงี้ยมีลูกเล่นอะไรงี้ของเขาอ่ะเออมันก็ดูเก๋ดีแต่ว่าเนี้ยมันก็มีความสวยของเขาอีกแบบนึงมี detail กล่องวางรวมกันเป็นรูปกล่องแบบมีกล่องใสอยู่ข้างหน้าอะไรแบบนี้คือ detail เขาก็ดีอยู่แล้วตัวโฟลเดอร์ตัวแฟ้มอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เก๋ แล้วก็มีตัวที่เป็นแผ่นพับวางการ์ด เอ อาร์ อีกอะไรเงี้ยเออคือเขาก็มีลูกเล่นมากมายนะครับก็ไปหาซื้อไปตามเก็บอะไรกันต่างๆได้นะครับทุกคนวันนี้ฟุกก็มาแค่นี้แหละจ้ะทุกคนเดี๋ยวต้องมาเคลียร์ตรงนี้อีกว่าเราจะวางไว้ตรงไหนดีนะครับทุกคนหรือว่าถ้าใครแบบอยากเก็บแบบมินิมอลก็เป็นตัวบั้มคิดก็ได้เออก็น่ารักดีมาแบบเล็กๆน้อยๆมีของสุ่มข้างในมี detail อะไรอย่างงี้เล็กๆน้อยๆนะจ๊ะทุกคนก็คือสมกับความที่เป็นบั้มเต็มเรารู้สึกว่าเออบั้มเต็มอ่ะเออพอเทียบราคาแล้วอ่ะกับของเว็บ yg ไทยอ่ะบั้มสามสีอ่ะมันบั้มละหกร้อยเก้าสิบบาทใช่ป่ะแต่ว่าที่เป็นแชปหนึ่ง สอง สามอ่ะบั้มละห้าร้อยเก้าสิบบาทเรารู้สึกว่าอันเนี้ยดูแพงไปเลยตอนแรกเราว่าอันเนี้ยถูกนะแต่พอนี้ออกมาเรารู้สึกว่าอันนั้นอ่ะดูแพงไปเลยเพราะว่าอันเนี้ยเป็นกล่องมีแบบเคลือบนู่นเคลือบนี่ photobook ก็ได้แบบไซส์เท่ากันเลยตอนแรกเราคิดว่าอันเนี้ยจะเป็นแบบ photobook แบบบางๆอะไรอย่างนี้แต่ว่าอันเนี้ยก็คือ photobook พอๆกับเล่มนี้เลยมีแผ่นด้วยมีการ์ดมีโพลารอยด์คือลูกเล่นเขาเยอะกว่าอะไรเงี้ยเอออันเนี้ยแบบรู้สึกว่าคุ้มมากนะครับบั้มเต็มนี่ควรเก็บมากแค่สามเวอร์สามสี่ก็ได้เนี่ยเรียงกันสวยมากเรียบร้อยแล้วงั้นวันนี้ฟุกไปแล้วแหละก็อย่าลืมกด subscribe ฟุกนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยเม้าท์มอยกันนะจ๊ะฝากคลิปอื่นๆเกี่ยวกับคอนเทนต์ Treasure ด้วยส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงนี้ก็จะมา react อะไรน้องๆนี่แหละก็ไม่อยากให้น้องหายไปจากช่องของเราด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
I just wanna be your boy.